ครับสวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ผมก็มาแบ่งปันธรรมนะครับเกี่ยวกับ การปฏิบัติ ที่ผ่านมาในการออกกรรมครับผม ครับ ก่อนอื่นก็ผมขออาราธนาองค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระบัญเจกพุทธเจ้า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ตลอดจน พี่วัน และ เทพเทวาพรหมทั้งหมดครับ ก็ตั้งแต่จากที่พี่วันพาทำนะฮะ ครับผมก็7 วัน และหลังจากนั้นก็พี่บุ๋ม มาพาทำ เมื่อคืนครับผมครับ เริ่มจากที่พี่วันพาทำมา ตั้งแต่แรก พอพี่วันพาทำ พอตั้งถึง อัญเชิญหลวงปู่คงเข้ามาครับผมก็สัญญาณก็เข้ามา ที่กระหม่อม แล้วก็มันหนักชาที่หน้าผาก หลังจากนั้นเสร็จก็มือปกติเราจะนั่งสมาธิใช่ไหมมือก็ มันจะพนมมือเป็นไหวนะฮะไหวและมือจะสั่น ครับอาการนี้จะสั่นตั้งแต่ที่ วินาทีแรกจนถึงสุดท้าย ถ้าพี่วันพาทำ1 ชั่วโมงก็อาการแบบนี้ประมาณ1 ชั่วโมง ครับ ลักษณะของมือที่สั่นนี้คือมันจะไปตาม อาการที่ พี่วันพาทำช่วงแรกๆครับพี่วันพาทำมันจะไปตามนั้น คือหมายความว่า ช่วงที่ เชิญญาณเชิญฌานมันจะหนักที่กระหม่อม แล้วมือก็จะไหวนี้ลักษณะการไหวนี้มันแปลกมาก ปกติแล้วเราไหวจะธรรมดาไหมแต่นี่ไหวลักษณะการไหว้บังคมนะฮะครับ คือเอามือจะหลด ที่หน้าอก แล้วก็ ยกขึ้น นิ้วโป้งหยุดจดที่หน้าผากแล้วก็เงยหน้าขึ้นเหมือนถวายบังคมประมาณนั้นครับผม และอีกไหวอีกแบบหนึ่งคือหมายความว่าในช่วงที่ พี่วันเชิญ การไหว้นี่ก็มันจะหมุนขวาหมุนเวียนเวียนเวียนอยู่ประมาณนี้ครับผม และบางช่วงบางตอนที่พี่วันว่า ให้มารักษาร่างกาย เพื่อพลังร่างกายมือก็จะ ลักษณะว่าจะดึงกำ ครับ คือจากหัวลงมาที่หูและดึงกำออก และจากหัวลงมาที่ปลายแขน และจากหัวลงมาที่คอและลงมาที่ หน้าอก คือจนถึงปลายเท้า มันจะทำแบบนี้ไปโดยที่ ไม่ทราบล่วงหน้าครับว่าเราจะทำไปตามนั้นแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่พาทำ ไปแบบนั้นครับผม ครับ ผมถือว่าเป็นธรรมที่ลึกซึ้ง และก็จากที่ผ่านมานี่คือร่างกาย จากที่ว่ามันไม่ค่อยดีมันก็ดีขึ้น แล้วก็ที่ผ่านมาจากก่อนที่จะทำนะฮะ คือ แถวบ้านคือเอาญาติก่อนญาติพี่น้องก่อนที่เขาไม่ค่อยสบายตัวเจ็บตัวเจ็บประมาณนี้เจ็บตัวเมื่อยตัวประมาณนี้ คือเอาเฉพาะญาติสนิท ผมก็ไปดึงกรรมให้ ช่วงแรกๆก็ เราจะเจ็บตัว ตามอาการที่เขาเจ็บ ครับ หลังจากนั้นเสร็จ ก็ ไม่รู้จะทำยังไง หลังจากนั้นเสร็จก็ อยู่มาพอหลังๆนี้คือ ต้องอาราธนา องค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดาคือ อาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อน และขอบารมีจากองค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระบัญเจพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ครับ แล้วก็เทพเทวาพรหมทั้งหมดเจ้าที่เจ้าทางนะครับ สุดท้ายแล้วก็อาราธนาหลวงปู่ชีวก ลงมา ขอบุญขอบารมีลงมาที่ กระหม่อมเราครับลงที่มือเราครับ หลังจากนั้นก็ถ้าว่าผมไป ดึงกรรมเขาใหม่ๆต้องดึงกรรมจากหัว ลงมาออกทางที่หู และออกมาที่นิ้วมือ แล้วหลังจากนั้นก็จากหัวลงมาเท้าครับผม หลังจากนั้นก็นวดได้ แต่ส่วนหลังนี่คือการเจ็บป่วยนี่ก็หายไปไม่เหมือนก่อนครับเมื่อก่อนเราจะรับกรรมมาแบบสุดๆแต่ว่าผมดูอาการช่วงหลังนี้เมื่อผมอาราธนา พระรัตนตรัยแล้ว ความเจ็บปวดนี้จะไม่มี ครับนี่คือสังเกตอยู่ ว่าเรามาถูกหรือมาผิด ผม ก็ได้ปรึกษาทั้งพี่บุ๋ม ที่ผ่านมานะทั้งพี่ออส คือคุณประภักษรนะฮะว่าอาการเป็นแบบนี้ครับ ก็พี่บุ๋มก็เคยดึงกรรม มาก่อนผม ก็ เราพออาราธนาพระรัตนตรัยแล้วณปัจจุบันนี้นะฮะ ก็ทำไปหลายครั้งแล้วก็ กรรมของเขา ไม่ได้ตกมาอยู่ที่ตัวเราครับผม ความเจ็บปวด ตรงนั้น มันก็ หายไป ไม่มีครับ ทีนี้เรามาถึงที่ ปฏิบัติ ครับ ปฏิบัตินี้ ในช่วงที่พี่วันพาทำคือ7วัน พอวันที่4ครับวันที่4 5 6 7ผมก็มีอาการเบื่อ คำว่าเบื่อนี่หมายความว่า มันบอกไม่ถูกนะฮะ นอนก็ไม่ถูกนั่งก็ไม่ถูกยืนก็ไม่ถูกคือไม่ถูก ที่ว่าจะ หายเบื่อนะฮะ แม้ตอนเที่ยงเราว่าจะนอนเล่นเล่นเพื่อหายเบื่อมันก็ ไม่หายครับ ครับ มันบอกไม่ถูก เมื่อหลับไปเมื่อไหร่คือตรงนั้นแหละคือจบร่างกายก็ ไม่รับรู้อะไรแต่พอลุกขึ้นมาก็มันเบื่อสุดๆตรงนั้น ก็มีอาการอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งหลังจากนั้นเสร็จ ก็มันเริ่มคลาย เหมือนถ้าว่า เหมือนกล้ามเนื้อก็มันเริ่มคลายตัวมันจากที่ว่าเบื่อเยอะมันก็คลายเบื่อน้อยลงน้อยลงน้อยลงคือปกติ แต่ ผลของนั้นคือมันมี จิตของเราละเอียดขึ้น ครับ จิตละเอียดขึ้นนี้หมายความว่า ผมเรียก อธิบายเรียก ความเป็นศัพท์ของผมแล้วกันนะฮะเพราะว่าอธิบายยากเรื่องจิตครับผม คือที่วางของจิต หมายความว่าปกติแล้วเราจะวางจิตอยู่ที่ รูป และนามคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วก็วางจิตที่ ในส่วนของภายนอกจิต ครับ ครับที่ผ่านมาเราจะวางจิตแบบนั้น คือเรา เกิดสมมติว่าคันแล้วก็เกาที่คัน หรือว่าเรามีความทุกข์ก็จิตวางที่ความทุกข์อะไรประมาณนี้ ทุกข์อยู่นั่นแหละครับผมหรือว่าเรา วางจิตใน ที่ สัญญา มันว่าชอบนู้ชอบนี้ชอบนั้นเราก็ไปวางตรงนั้นครับ หรือเราวางความ จิตที่ความคิดแต่ส่วนใหญ่ที่ผ่านมานี้ผมจะวางจิตที่ความคิด คิดโน่นคิดนี่คิดนั่นครับ พอหลังจากนั้นเสร็จ จิตมันก็ไปวางอยู่ที่ จุดจุดหนึ่ง ครับจุดนั้นขอเรียกเป็นจุดศูนย์แล้วกันจุดศูนย์กลางนะฮะจุดศูนย์ ครับ จุดศูนย์แล้วกันนะฮะจุดนั้น ถ้าเป็นวงกลมก็เป็นจุดศูนย์กลางนะครับขอเรียกจุดนั้นครับผม ครับคือจุดนั้นคือมันจะ ไม่มีอะไรไม่มีแต่ความว่างความเฉย ไม่รู้สึกอะไรนะฮะแต่มีสติ ในการรู้อยู่ สบายก็สบาย แต่สบายแบบไม่มีรสชาติครับ สุขก็สุขสุขก็ไม่มีรสชาติครับ คำว่าทุกข์ก็ไม่มีครับ แต่ตรงนี้คือจิตไม่ได้ส่งออกนอก คือจิตอยู่ภายใน ภายใน ภายในร่างกายครับผม ครับ ส่วนใหญ่จิตอยู่ตรงนี้ แต่แล้วก็มันก็ไปมองการเคลื่อนที่ของจิต คือหมายความว่า ถ้าจิตกระทบไปที่ความคิด จิตหนึ่งก็รู้ พอรู้เสร็จ สติ มาควบคุม มันก็ดึงกลับมาอยู่ที่ศูนย์กลาง ครับผม ก็มันอยู่จุดนี้ ตลอด ครับ และสิ่งที่ มันเกิดขึ้น หมายความว่าถ้าเกิดขึ้นโดยที่เป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าทิ่มแทงใจเนาะมันทิ่มแทงใจนะฮะเรื่องที่ว่าเรา บาดใจมาก่อน ครับ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นวันเป็นเดือนกว่าเราจะลืมหายไป แต่ปัจจุบันนี้ก็อาจจะเป็น ชั่วโมง หรืออาจจะเป็น ครึ่งชั่วโมง ครับมันจะหายไปได้ แต่ถ้าเรื่องธรรมดาเฉยๆมันก็รู้และผ่านรู้และผ่านรู้และผ่าน ครับ ถามว่าจิตมันดีไหม ก็ มันก็มีอาการแบบนี้นะครับ ครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะวางจิตจุดไหน แต่ว่าการวางนี้ มันไม่ใช่อยู่ภวังค์ การอยู่ภวังค์หมายความว่าเรานิ่งเฉย แล้วก็ไม่มีสติแต่นี่คือมันมีสติ เฉยแบบมีสติ สติรู้เท่าทันตลอด ครับ ครับผม แล้วเมื่อคืนครับที่พี่บุญพาทำนะฮะ ก็ ช่วงแรก ก็พี่บุญก็เริ่มพาครับผม คือ ลักษณะช่วงแรกคือเหมือนกระหม่อมนี่เปิด พอกระหม่อมเปิดมันจะหนัก คือมันจะหนักอึ้งเลยที่กระหม่อมลงมาที่หน้าผาก ครับมันกดลงมาเหมือนจะให้เราหลับนะฮะ ช่วงแรกนี้คือสติควบคุมได้
ไม่รู้เรื่องเลย
ดีทุกอย่าง
เครียด
แต่แป๊บเดียวมันก็งีบไปเลยครับผม
พ่อต้องเปลี่ยนจะไปเชียงใหม่อีกแล้ว
เหตุการณ์นี้ผมไม่รู้ว่าอยู่ในภวังค์หรือว่าอยู่ในฌาน
พ่อบอกว่าวันก่อนไม่ต้องไปกัน
ครับช่วงที่งีบนะแต่ช่วงแรกนี่เราฝืนว่าทำไมเราจะเป็นแบบนี้
ว่าพ่อจะไป
หรือว่าเรานอนไม่อิ่มที่ผ่านมาหรือที่ผ่านมาคือ
ไปคนเดียว
มีอาการง่วงนอนครับผมแต่ไม่ใช่
เด็กว่ามันฝุ่นเยอะ
เมื่อพี่บุ๋มออกจาก
แล้วแกบอกเองว่าแกไม่ไป
การนำปฏิบัติ
ถ้าแกไปคนเดียวก็พี่ซุยเป็นลูกพี่ซุยจะปล่อย
ผมก็ ลุกขึ้นมา ก็ยังไม่หลับนะฮะจนถึง
พี่เป็นห่วงเลยล่ะ งั้นก็ไปคุยกับ
เกือบ
ว่าพี่แนนจะไปแต่
เที่ยงคืนกว่าจะหลับ ครับ
พี่แนนก็ไม่
นั่นคืออาการนั้นหมายความว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มากด
คุยกับพี่แนนคุย
จากข้างบน
ว่าเอาไงกันแน่
ลงมาที่หน้าผาก
คือเด็กพร้อมจะ
แล้วก็ไปกดเหนือคิ้วนะฮะมันจะ พยายามให้เราหลับนะครับผม ครับ
ถ้าพวกเธอไปก็ยังไม่ไป
ผมไปรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็เมื่อคืนก็ที่พี่บุ๋มพาทำช่วงที่
ไม่ได้อยากไปแต่ไป
ที่หลวงปู่คง
เนาะก็ตามพ่อเหรอ
คุณพ่อไม่ให้ไปเมื่อกี้คุยพ่อพ่อยัง
พาให้พี่บุ๋มเจอภพชาติต่างๆนะครับผม
แล้วพ่อจะไปเอง
ครับ
อ้าว
หลังจากนั้นเสร็จ
แล้วใครจะดูแลพ่อ
ก็ผมก็
แล้วก็คุยกับพ่อว่าใครจะดูพ่อ
มีอาการเหมือนเดิมคือมือสั่นเหมือนเดิมครับไหวเหมือนเดิม
ไม่ได้
หรือเอามือไปลูบร่างกายเหมือนเดิมครับผม
พ่อเกิด ไปกับใครไปคนเดียวไปยังไง
ครับ ก็
เพื่อนก็ไม่ดู
อาการของปฏิบัติก็มีประมาณนี้ครับผม
คุณไม่ฟังใครต้อง
ก็สุดท้ายนี้
อืม
ก็ผมก็ขอ ทดสอบ ตัวผมนะครับว่าปฏิบัติเป็นยังไงครับผม ก็ คือขอว่าเวทีนี้คือเป็นเวทีของ ลองทดสอบของลูกๆขอความเมตตา ขอบารมี จากองค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธิบดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระบัญเจพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ลูกขอ โอกาส ขอทศพิธสัจญาณขององค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธิดา ลงมาแก่ลูก ขอญาณบารมี เพื่อมาหมุนปากลูก ให้ทำสอนสั่งแก่ลูก ในระยะสั้นๆนี้ด้วยเถิด ทำใจให้สบายลูก ใจให้นิ่ง ลูกรัก เมื่อลูกขอแล้ว พ่อหรือจะไม่ให้ ให้ใจนิ่งกว่านี้นิดนึง วางใจเบาๆ ทุกคนในบ้านทิพย์นิพพานสามารถขอได้ลูกรัก พ่อให้โอกาสทุกคนครับ พ่อให้โอกาสทุกคนในการเชื่อมสัญญาณมาหาพ่อ พ่อเปิดโอกาสให้มันอยู่ที่ลูกว่าจะรับสัญญาณจากพ่อได้ไหม ในส่วนลูก ผู้พูด ปฏิบัติมาถูกทางแล้ว ขอให้ตั้งใจ อย่างเข้มข้น อีกไม่ไกลเกิน ที่จะ ได้ตามความหมาย ตามความหวัง ที่ลูกตั้งใจไว้ ถ้าลูก ต้องการทำ ก็ให้ลูก จง บอกให้พ่อช่วยสอนทำเรื่องอะไรก็ให้เอ่ยหัวข้อขึ้นมา ให้ตั้งคำถามขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับธรรมะ เดี๋ยวพ่อจะบอกให้ พ่อรักลูกทุกคน สาธุสาธุสาธุ ครับสุดท้ายนี้ก็ผมก็ขอโทษนะครับที่ มาลองตรงนี้ไม่ใช่ลองนะฮะคือมาทดสอบตรงนี้เพราะว่าตรงนี้คือเป็นเวทีที่ ผมคิดว่าพ่อให้โอกาสเราทุกคน ผมคิดว่าอย่างน้อยทุกคนต้องมีความกล้านะครับ มีความกล้า เพราะใจเราบริสุทธิ์อยู่แล้ว เราไม่มีหวังอะไร หวังอย่างเดียวคือพระนิพพาน หวังอย่างเดียว คือ ช่วยคนต่อไป ครับผม ก็ผมก็ บุญกุศลที่ผม ได้ทำครั้งนี้ ก็ส่งให้ องค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธิดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ครับ แล้วก็ ถ้าว่าผมได้พูดอะไรที่ผิดพลาด หรือไม่ถูกจริต ผมขอขมากรรมต่อทุกๆท่านด้วยครับผม ก็ผมก็ขอบรรยาย ธรรม วันนี้แค่นี้ครับผม ครับขอบคุณมากครับ